สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดา สมบูรณ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง เลขที่สิบสี่ โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบตรรกศาสตร์ค่ะ โจทย์กำหนดให้ P Q R เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จ จริงและเท็จตามลำดับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นเท็จ จากโจทย์กำหนดให้นะคะ P ก็จะเป็นเท็จ Q ก็จะเป็นจริง และ R ก็จะเป็นเท็จนะคะ จากช้อยกอไก่นะคะ P เขากำหนดมาให้เป็นเท็จ มีนิเสธข้างหน้าจากเท็จก็จะกลายเป็นจริงนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่เครื่องหมายแล้ว ในวงเล็บ Q กำหนดมาให้เป็นจริงนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายและ R คือเท็จนะคะ เครื่องหมายและที่มีเท็จก็จะเป็นเท็จนะคะ จากนั้นจริงแล้วเท็จมีกรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จ ข้อนี้ก็เลยจะตอบเป็นเท็จนะคะ ก็คือตอบกอไก่ค่ะ